เพจสายไหมต้องรอดพาผู้เสียหาย ยี่สิบ คนเข้าไปร้องกับกองปราบหลังจากที่ถูกหลอกให้ลงทุนซื้อขายสลากแล้วก็ไม่ได้รับเงินปันผลจริงๆนะครับเสียเงินไป แปดสิบหก ล้านบาทครับ นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพาผู้เสียหายที่ร่วมลงทุนกว่า ยี่สิบ คนเข้าแจ้งความกับตำรวจหลังลงทุนซื้อขายสลากกับนายหน้าเจ้าหนึ่งที่อ้างว่าทำสัญญาซื้อขายกับกองสลากไว้แล้วทางบริษัทขายสลากเอกชนก็มีการทำไว้ด้วยแล้วถ้าเกิดมาลงทุนคุณจะได้รับเงินปันผล แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบห้า วันแต่สุดท้ายไม่ได้รับผลตอบแทนตามสัญญารวมมูลค่าความเสียหายประมาณ แปดสิบหก ล้านบาท หนึ่งในผู้ร่วมลงทุนบอกว่าช่วงแรกๆก็ได้รับเงินปันผลตามปกตินะครับก็เลยลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเดือนมกราคมที่ผ่านมาเริ่มเกิดปัญหานายหน้าแจ้งกลับมาว่ายี่ปั๊วไม่สามารถส่งสลากมาให้ได้แต่ให้รอเงินปันผลก่อนหลังจากนั้นก็บอกว่าให้รอเงินต้นที่จะโอนคืนในวันที่ สิบ กรกฎาคม พอถึงเวลาก็มีการผัดผ่อนไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินคืนเลยเลยอยากให้ตำรวจช่วยเหลือติดตามเงินกลับคืนมาด้วยครับ